สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะครับผมในวันนี้เนี่ยก็จะมาแนะนำแพ็คเติมเงินสายงบน้อยงบมากควรที่จะต้องเติมมาไหนถึงจะคุ้มที่สุดนะครับผมในคลิปนี้เนี่ยเราก็จะมีการแนะนำสองแบบด้วยกันนะครับผมก็คือแบบแรกจะเป็นการแนะนำสำหรับคนที่จะเติมเงินเพื่อสุ่มกาชาเท่านั้นนะครับผมก็คือเกิดมาเพื่อสุ่มกาชานะครับผมอยากที่จะได้ตัวใหม่อะไรประมาณนั้นนะครับผมแบบที่สองนะครับผมก็จะเป็นสำหรับคนที่มีตัวละครครบแล้วนะครับผมอยากที่จะหาอะไรก็ตามเนี่ยมาพัฒนาตัวของเรานะครับผมควรที่จะต้องเติมแพ็คไหนเนี่ยถึงจะพัฒนาตัวเราเองเนี่ยให้เก่งที่สุดนะครับเดี๋ยวเราจะเริ่มมาที่อย่างแรกกันก่อนนะครับผมสำหรับคนที่ต้องการจะเติมเพื่อหาเพชรมาสุ่มกาชาหรือว่าตั๋วสุ่มกาชาอะไรพวกนี้นะครับในที่นี้เนี่ยผมก็จะแนะนำแพ็คสำหรับสายเติมน้อยกันก่อนนะครับผมก็จะเป็นสำหรับคนที่มีงบเติมเกมเนี่ยไม่เกิน หนึ่งพัน บาทต่อ หนึ่ง เดือนนะครับผมแพ็คแรกที่ผมจะแนะนำเลยก็จะเป็นแพ็คเสบียงสามสิบวันหรือก็คือแพ็ครายเดือนอันนี้นะครับราคาประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทสิ่งที่คุณจะได้เลยก็จะเป็นเพชรเติมเงินสามร้อยสามสิบแล้วก็เพชร on ประจำวันเนี่ยวันละหนึ่งร้อยนะครับผมตลอดเวลาสามสิบวันนะครับถ้าคุณ on ครบสามสิบวันแล้วไม่มีการออฟไลน์เลยเนี่ยสิ่งที่คุณจะได้ก็จะเป็นเพชร สามพันสามร้อยสามสิบ อันนี้นะครับผมแพ็คนี้เนี่ยจะเป็นแพ็คที่คุ้มที่สุดในร้านค้าณตอนนี้แล้วนะครับผมจริงๆก็ไม่น่ามีแพ็คไหนคุ้มเท่าแพ็คนี้แล้วนะครับผมแต่ว่าเงื่อนไขก็คือคุณจะต้อง on ตลอดสามสิบวันนั่นเองนะครับต่อมานะครับผมสำหรับคนที่อยากจะเติมแบบได้เร็วๆเลยนะครับผมอยากได้สุ่มกาชาเร็วๆเนี่ยสิ่งที่ผมจะแนะนำเลยก็จะเป็นแพ็คนี้นะครับผมก็จะเป็นอันนี้นะครับผมเพชรประมาณ หนึ่งพันสองร้อย แล้วก็ไอตั๋วสุ่มกาชายี่สิบนะครับผมราคาประมาณห้าร้อยสี่สิบเก้าบาทนะครับสำหรับแพ็คตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นแพ็คที่ผมมองว่าค่อนข้างคุ้มนะถ้าคุณมีงบประมาณ หนึ่งพัน บาทตามนี้นะครับผมและตังค์ที่เหลือเนี่ยคุณก็เอามาลงกับตรงนี้ได้เลยนะครับผมก็จะเป็นแพ็คเล็กๆน้อยๆตรงนี้นะครับจริงๆมันจะมีแพ็คไอ้ limit เวลาด้วยนะครับผมจำกัดเวลานะก็จะเป็นแพ็คที่เวลาที่เราอัปเกรด Nikke เนี่ยไปจน ครบดาวนะครับผมต้องต้องพูดว่ายังไงต้องบอกว่าเวลาที่เราปลด limit break เนี่ยปลดไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะมีแพ็คจำกัดเวลาโผล่มานะครับผมก็จะราคาประมาณสามสิบบาทหรือไม่ก็หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทอะไรประมาณนี้นะครับผมมันจะเป็นแพ็ค limit นะครับผมก็ให้เราซื้อภายในสองชั่วโมงเท่านั้นนะครับผมแต่อันเนี้ยของผมหมดไปแล้วนะครับผมก็เลยไม่ได้มีให้ท่านผู้ชมดูนะครับกลับมาที่หน้าร้านค้าอีกรอบนึงนะครับผมก็สำหรับในแพ็คตรงนี้เนี่ยมันไม่ได้มีแค่แพ็คเดียวนะมันจะมีแพ็คอีกอันนึงก็คือแพ็ครายเดือนตรงนี้นะครับผมราคาเท่ากันเลยนะครับผมก็สำหรับใครที่อยากจะเติมอัดเพิ่มนะครับผมแต่ว่ามีงบน้อยเนี่ยก็สามารถที่จะเติมแพ็คตรงนี้ได้ นะครับผมตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นแพ็คที่รีทุกๆหนึ่งเดือนนะครับผมจะมีเวลาบอกอยู่นะตรงนี้นะครับผมแต่ว่าในแพ็คนี้เนี่ยมันจะมีเวลารีแค่เพียงสิบเอ็ดวันเท่านั้นนะครับผมอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าไอ้แพ็คนี้เนี่ยถ้ามันหมดเวลาแล้วมันจะเอาออกเลยหรือเปล่านะครับผมอันนี้ไม่รู้นะครับผมก็อันนี้ให้ไปในเรื่องของอนาคตก็แล้วกันนะครับผมสำหรับตรงนี้นะครับสรุปง่ายๆสำหรับสายเติมน้อยเลยนะครับผมสำหรับคนที่มีงบไม่เกิน หนึ่งพัน บาทต่อหนึ่งเดือนเนี่ยผมก็แนะนำว่าให้เติมอันนี้อย่างแรกนะครับอย่างที่สองเนี่ยถ้าคุณมีงบเหลืออีกก็เติมอันนี้ นะครับผมไอ้พวกรายเดือนหรือไม่ก็จำกัดเวลาตรงนี้ นะครับ ก็ถ้ามีงบเหลืออีกนะครับผมแล้วคุณอยากจะสุ่มกาชาเนี่ยคุณก็เอามาเติมตรงนี้ได้นะครับผมมันก็จะมีสามร้อยสี่สิบเก้านะครับผมอันนี้ถ้าตังเหลือนะก็มาเติมตรงนี้ได้นะครับผมสำหรับผมผมมองว่าตรงเนี้ยค่อนข้างคุ้มแล้วนะครับผมแล้วมันก็จะได้ไอ้กล่องไอ้นี่ด้วยนะครับผมกล่องอุปกรณ์สวมใส่นะครับตามนี้นะครับผมสำหรับสายเติมน้อยนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นสำหรับคนที่มีตังเติมเกมเนี่ยมากกว่า หนึ่งพัน บาทต่อหนึ่งเดือนนะครับผมก็จะเป็นสำหรับคนที่มีงบเติมเกมและหรือว่าสายเติมเยอะนะครับผมแพ็คแรกที่ผมจะแนะนำเลยนะครับผมก็แนะนำเป็นแพ็คนี้นะครับผมราคา สามพันเจ็ดร้อย บาทนะครับผมอันนี้ไม่ได้นับรวมกับเวลาที่เราไปเติมร้านนะไอ้ตรงนี้มันก็จะถูกลงนะครับสิ่งที่คุณจะได้เลยก็จะเป็นเพชร แปดพัน แล้วก็จะเป็นตัวสุ่มกาชา สี่สิบ อันนี้นะครับผมถ้าให้ผมตีเป็นมูลค่ารวมๆแล้วเนี่ยไอ้ตัวตรงนี้จะมีมูลค่าเท่ากับ หนึ่งหมื่นสองพัน เพชรนะครับผมก็จะเป็นเพชรนี้ นะครับถ้าให้รวมมูลค่าทั้งหมดแล้วเนี่ยคุณจะได้เพชรมาประมาณ สองหมื่น เพชรนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมแพ็คนี้เนี่ยก็ค่อนข้างแพงนะแต่ว่ามันได้เพชรมาเยอะจริงๆนะครับซึ่งซึ่งถ้าเทียบกับไอ้เจ้าแพ็คนี้นะครับผมที่เป็นแพ็คเติมเงินเนี่ยคุณจะได้มาแค่เพียง หนึ่งหมื่นสองพัน เท่านั้นนะครับผมอันนี้รวมคูณสองด้วยนะครับก็จะประมาณนี้นะครับผมผมมองว่าไอ้แพ็คตรงนี้เนี่ยค่อนข้างคุ้มเลยนะครับผมถ้าเราจะเติมเปิดกาชาอย่างเดียวนะครับ แล้วก็อีกแพ็คหนึ่งนะครับผมที่ผมว่าค่อนข้างคุ้มเลยก็จะเป็นอันนี้ นะครับผมจะเป็นแพ็ครางวัลโบนัสอันนี้นะครับผมก็มันจะให้เพชรเราเนี่ยตามจำนวนด่านหรือว่าตาม chapter ที่เราผ่านได้นะครับผมมากสุดก็คือ chapter สิบตรงนี้นะครับผมสิ่งที่เราจะได้หลังจากที่เราผ่าน chapter สิบแล้วเนี่ยเราจะได้เพชรถึง หนึ่งหมื่น เพชรกันเลยทีเดียวในราคา เจ็ดร้อยยี่สิบเก้า บาทนะครับผมซึ่งราคาเจ็ดร้อยเนี่ยมันก็ประมาณแค่ สามพัน เพชรตรงนี้เองนะครับแต่ตรงนี้เนี่ยมันจะผ่านยากนิดนึงนะเพราะว่าเราจะต้องผ่าน chapter พวกนี้ไปไกลๆก่อนนะครับผมจะถามว่าถ้าคุณมีตังเติมขนาดนี้แล้วนะครับผมยังไงคุณก็น่าจะผ่านได้ไม่ยากนะครับผมเพราะว่าไอ้สำหรับสายสุลต่านเนี่ยคือตัวมันไปไวอยู่แล้วนะครับผมผมมองว่าเพชรตรงนี้เนี่ยค่อนข้างคุ้มนะแต่ว่าถ้าเป็นสายเติมน้อยนะครับผมตรงนี้เนี่ยผมไม่แนะนำเลยเพราะว่ากว่าที่คุณจะผ่าน chapter เก้า chapter สิบอะไรพวกนี้เนี่ยมันค่อนข้างยากนะครับผมผมก็เลยไม่แนะนำนะครับผมสำหรับสายเติมน้อยตรงแพ็คนี้นะครับแล้วก็อีกแพ็คหนึ่งนะครับผมก็จะเป็นอันนี้นะครับผม สามพันเจ็ดร้อย นะครับสิ่งที่คุณจะได้เลยก็จะเป็นเพชร แปดพัน เหมือนกันแล้วก็ไอตั๋วสุ่มแปดไอสามสิบอันนี้นะครับแล้วก็จะเป็นไอเจ้าลูกแก้วห้าสิบตรงนี้นะครับผมสุ่ม เอส อาร์ กับ เอส เอส อาร์ นะครับผมอันนี้ก็ไปลุ้นดวงของคุณอีกทีหนึ่งนะครับแต่สิ่งที่ดีเลยเนี่ยก็จะเป็นอาวุธ tier เก้าอันนี้นะครับผมซึ่งเป็นของที่ดีมากๆนะครับผมนะปัจจุบันเนี่ยเป็นของที่ end game ที่สุดแล้วนะครับผมปัจจุบันผมรู้สึกว่ายังหาไม่ได้มั้งเพราะว่ามันจะต้องผ่านไอ้เจ้าด่านรถไฟไปไกลๆก่อนนะครับผมถึงจะหาตรงนี้ได้นะครับแต่ถ้าคุณซื้อเนี่ยคุณเสียตังค์ สามพันเจ็ดร้อย เนี่ยคุณจะได้ตรงนี้เลยนะครับผมให้มาเลือกเลยหนึ่งส่วนหนึ่งชิ้นนะครับอันนี้มันจะให้เลือกนะไม่ใช่ว่าได้สามอันนะครับผมมันจะให้คุณเลือกว่าจะเอาของสายโจมตีสายป้องกันหรือสาย support นะครับก็จะเป็นหมวกแบบนี้เลย นะครับ ก็สำหรับแพ็คตรงนี้นะครับผมผมมองว่าค่อนข้างคุ้มนะเออถ้าคุณมีตังค์นะครับผมแต่ว่าถ้าคุณมีตังค์ไม่ถึง สามพัน หรือว่า สามพันเจ็ดร้อย อะไรพวกนี้เนี่ยคุณก็มาเติมแพ็คหลังๆตรงนี้ได้นะครับผมก็จะเป็นอันนี้นะครับผม สองพัน ตรงนี้ผมก็มองว่าค่อนข้างคุ้มนะเออมันได้เพชรแล้วก็ได้ตัวสุ่มเยอะดีแล้วก็อีกแพ็คหนึ่งนะครับผมก็จะเป็นแพ็คตรงนี้นะครับผมราคาประมาณ สองพัน บาทนะครับก็สิ่งที่คุณจะได้เนี่ยก็จะเป็นไอตั๋วสุ่มสามสิบแล้วก็เพชร สี่พันสองร้อย นะครับผมถ้าให้ผมแปลงจากตั๋วสุ่มตรงเนี้ยนะครับผมมันจะราคาประมาณ เก้าพัน เพชรนะครับ เก้าพัน เพชรบวกกับ สี่พันสองร้อย เนี่ยก็จะประมาณ หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อย นะครับก็เป็นจำนวนเพชรที่ค่อนข้างเยอะเลยนะครับถ้าเราเทียบกับ สองพัน ที่เราจะต้องเติมตรงนี้แล้วเนี่ยอันนี้รวมโบนัสด้วยนะคุณจะได้ประมาณแค่ แปดพันสี่ร้อย เท่านั้นเองนะครับผมก็ได้ค่อนข้างน้อย นะครับผมผมก็เลยมองว่าถ้าคุณจะเติมเปิดเพชรหรือว่าเติมเปิดตัวกาชาอะไรพวกนี้เนี่ยผมแนะนำเป็นแพ็คพวกนี้ดีกว่านะครับผมแพ็คพวกนี้เนี่ยมันค่อนข้างคุ้มเลยนะครับเจ็ดร้อยเนี่ยก็คุ้มนะเออไอพวกที่มันได้ตรงเนี้ยนะครับผมคุ้มหมดนะครับ สำหรับในส่วนของแพ็คเพชรหรือว่าแพ็คเปิดกาชาอะไรพวกนี้เนี่ยก็จะมีประมาณนี้นะครับผมต่อมาเนี่ยก็จะเป็นแพ็คสำหรับคนที่อยากจะพัฒนาตัวละครของตัวเองเนี่ยให้เก่งขึ้นนะครับผมควรที่จะต้องเติมแพ็คไหนหรือว่าแพ็คอะไรถึงจะคุ้มที่สุดนะครับแพ็คที่ผมแนะนำเลยก็จะเป็นแพ็ครายสัปดาห์อันนี้นะครับผมมันจะมีสองอย่างนะครับผมจะเป็นของรายสัปดาห์แล้วก็รายเดือนอะไรพวกนี้นะครับแต่ว่าผมจะแนะนำให้เติมแบบรายสัปดาห์มากกว่านะครับผมเพราะว่ารายสัปดาห์เนี่ยมันราคาเจ็ดร้อยยี่สิบเก้านะครับผมสิ่งที่คุณจะได้เลยก็จะเป็นชุดข้อมูลอันนี้เอาไว้อัพเลเวลของตัวละครแล้วก็เพชรตรงนี้นะครับผมแต่ว่าถ้าคุณไปเติมเป็นรายเดือนเนี่ยคุณจะต้องเสียเงินประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย แต่สิ่งที่คุณได้มาก็จะเป็นแค่ไอเม็ด เอส เอส อาร์ ตรงนี้แค่นั้นเองนะครับผมส่วนตัวผมมองว่ามันไม่คุ้มหรอกเพราะว่ามันสุ่มระหว่าง เอส อาร์ กับ เอส เอส อาร์ นะครับผมถ้าเราได้ เอส อาร์ มาเนี่ยก็อันนี้คือเสียเลยนะครับผมเป็นอะไรที่ไม่คุ้มนะครับกับจำนวนเงินที่เพิ่มมาสี่ร้อยกว่าบาทตรงนี้นะครับผมก็เลยแนะนำว่าถ้าคุณจะปลด limit ตัวละครของคุณหรือว่าทำให้เก่งขึ้นเนี่ยผมแนะนำว่าให้ซื้อแบบแพ็ครายสัปดาห์ดีกว่าก็จะมีแพ็คอันนี้นะครับผมสามอันนี้เลยนะครับผมอันนี้จะเป็นแพ็คเงินนะครับอันนี้ก็จะเป็นแพ็คผงแก่นแท้นะครับแล้วก็ไอ้ที่อัพเลเวลตัวละครตรงนี้นะครับส่วนอันนี้เนี่ยผมบอกว่าไม่คุ้มนะเพราะว่ามันได้กล่องเลือกกันตรงนี้มาแค่กล่องเดียวนะครับผมมันให้เลือกนะไม่ใช่ว่าได้ทั้งสามกล่องนะครับผมมันให้เราเลือกว่าจะเอากล่องไหน นะครับก็ส่วนตัวผมมองว่าไม่คุ้มนะถ้าเราจะเติมเราแบบนี้ดีกว่านะครับ แล้วก็มันจะมีในส่วนของรายวันด้วยนะครับผมอันนี้สำหรับคนที่มีงบไม่เยอะนะครับผมก็ซื้อเป็นอันนี้ได้นะครับก็จะเป็นอันนี้เลยนะครับผมผงแก่นแท้สามร้อยแล้วก็กล่องเลือกอีกนะครับแล้วก็จะมีอันนี้นะครับผมอีกสามสิบกล่องนะครับผมราคาประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทนะครับผมสามอันนี้เนี่ยผมก็แนะนำให้ซื้อได้เลยนะครับแล้วก็อันนี้เนี่ยจะเป็นสำหรับคนที่เอาไปอัพพวกชุดเกราะนะครับผมชุดเกราะนะตอนนี้เนี่ยไม่รู้ว่าของท่านผู้ชมเนี่ยอัพอัพเกรดได้ยังหรือว่าได้สีฟ้ายังนะครับผมถ้าเราได้สีฟ้าขึ้นไปแล้วเนี่ยมันจะอัพเกรดชุดเกราะได้แล้วนะครับผมผมก็แนะนำว่าอันนี้เนี่ยซื้อได้เหมือนกันนะครับผมแต่ว่ามันได้ gear score ขึ้นมาไม่ค่อยเยอะนะครับผมผมก็แนะนำว่าถ้าจะซื้อเนี่ยแล้วงบไม่จำกัดผมแนะนำว่าให้ซื้อแบบนี้ดีกว่าอันนี้มันจะได้ gear score เยอะกว่านะครับผมเพราะว่ากว่าที่เราจะเวลแปดสิบตั้งห้าตัวเนี่ยมันก็เออใช้ทรัพยากรเยอะเหมือนกันนะครับอันนี้ก็จะเป็นพวก booster level นะครับผมอันนี้ก็จะใช้สำหรับอัพเลเวล skill นะครับผมตามนี้นะครับแล้วก็อันนี้เนี่ยจะเป็นสำหรับอัพค่าความสัมพันธ์นะครับผมอันนี้ผมมองว่ายิ่งไม่คุ้มใหญ่เลยนะครับผมไปเล่นตามด่านน่าจะได้เยอะกว่า นะครับสำหรับคนที่ต้องการจะพัฒนาตัวละครของตัวเองเนี่ยแพ็คที่ผมแนะนำก็จะเป็นแพ็คพวกนี้นะครับผมอันนี้สำหรับสายงบน้อยนะครับผมสามแพ็คนี้นะครับสำหรับคนที่มีงบเพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับผมก็จะเป็นแพ็คสามอันนี้นะครับผมที่ผมจะแนะนำ นะครับอันนี้ก็คุ้มนะแต่ว่าผมมองว่าไอ้ สองพัน เนี่ยมันค่อนข้างที่จะแพงไปหน่อยนะครับผมไอตั๋วพวกนี้เนี่ยน่าจะไปหาได้จากการฟาร์มข้างนอกได้อยู่นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับพัฒนาตัวละครก็จะมีประมาณนี้นะครับผมก็เดี๋ยวผมสรุปให้ท่านผู้ชมฟังกันง่ายๆอีกรอบนึงนะครับผมสำหรับในส่วนของท้ายคลิปตรงนี้นะครับถ้าคุณเนี่ยเป็นคนที่มีตังเติมเกมไม่เยอะนะครับผมผมก็แนะนำว่าให้เติมเป็นรายเดือนก่อนนะครับราคาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้านะครับแล้วก็ลงลงมาเนี่ยผมก็แนะนำว่าให้เติมเป็นห้าสี่เก้าตรงนี้ก็ได้นะครับผมได้เพชรคุ้มเหมือนกันนะครับแล้วก็ลงลงมาก็จะเป็นแพ็คสามสี่เก้า หนึ่งเจ็ดเก้าแล้วก็สามห้าตรงนี้นะครับผมสำหรับคนงบน้อยนะแล้วก็สำหรับคนที่มีงบเยอะขึ้นมานะครับผมอยากจะเติมเยอะๆกว่านี้เนี่ยก็มาเติมในส่วนของแพ็คตรงนี้ได้นะครับผมราคา สองพัน นะครับจะได้ของตามนี้เลยนะครับผมแล้วก็ สามพันเจ็ดร้อย ตรงนี้นะครับผมอันนี้เนี่ยสองแพ็คนี้ผมมองว่าค่อนข้างคุ้มนะเออเติมได้เลยนะครับสำหรับคนที่จะมาเปิดกาชานะครับแล้วก็อีกแพ็คหนึ่งนะครับผมสำหรับคนที่อยากจะพัฒนาตัวละครนะครับผมผมก็แนะนำเป็นสามแพ็คนี้นะครับผมนี่ นะครับสามแพ็คตรงนี้นะครับผมแต่เน้นๆจริงๆเนี่ยก็จะเป็นแพ็คนี้นะครับผมเพราะว่าใช้เยอะมากนะครับ แล้วก็ถ้ามีตังค์มากขึ้นอีกนิดนึงก็มาซื้อตรงนี้ได้นะครับผมอันนี้เนี่ยก็จะเป็นแพ็คที่ได้เยอะขึ้นมาอีกนิดนึง นะครับผมประมาณนี้นะครับสำหรับในไอ้ตรงนี้นะครับผมไอ้ในส่วนตรงนี้เนี่ยก็เท่าที่ผมได้บอกไปแล้วนะครับผมก็คือถ้าคุณยังไม่ผ่าน chapter สิบเนี่ยก็ยังไม่แนะนำว่าให้ซื้อนะครับผมแต่ว่าถ้าคุณเป็นสายเติมเยอะอยู่แล้วเนี่ยก็เติมไปได้เลยนะครับผมเพราะว่าไม่นานหรอกคุณก็ผ่านถึง chapter สิบแล้วนะครับผมสำหรับคนที่เติมเยอะอยู่แล้วนะครับผมก็ตรงนี้เนี่ยไม่มีอะไรมากนะครับผมสำหรับคลิปในวันนี้เนี่ยก็จะมีประมาณนี้นะครับผมก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่รับฟังกันจนจบนะครับผมแล้วก็ขอเตือนในเรื่องของการเติมเงินนะครับผมก็เติมกันอย่างมีสตินะครับผมอย่าไปเติมจนเราไม่มีกินนะครับผมแล้วก็ไอเกมเนี้ยเนี่ยมันมีการเติมร้านด้วยนะครับผมใครที่อยากจะประหยัดเงินเนี่ยก็ไปหาเติมพวกร้านเติมเกมอะไรพวกนี้ได้นะครับผมก็จะประหยัดเงินตรงนี้ไปอีกได้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับผมประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ กว่านะครับก็คลิปในวันนี้เนี่ยก็มีประมาณนี้นะครับผมผมก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ